ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม MIXER นะครับ วันนี้อยู่ที่เกม Happy Wheel นะครับ ก็หลังจากที่เคยลงไปครั้งหนึ่งครับ ก็เกิดอารมณ์อยากเล่นอีกนะครับ ก็เลยมาเล่นนะครับ ก็ อ่า เรามาเลยนะครับ ด่านแรกเลยนะครับ Boost Run นะครับ อืม เราจะเลือกเป็นตัวอะไรดีครับอ๋อ อืม ซานต้าแล้วกันครับ โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย ฮะ เอาใหม่ดิ เฮ้ย ผมนี่งงเลย อะไรวะเนี่ย หาด่านต่อไปนะครับ อืม you just can นะครับ ก็ play ครับ เล่นไปเลยครับ อืม โอ้โห โอ้โห อือหือ อือหือ โอ้โห วันนี้ก็ไม่ผ่านหรอกครับ อีกสักรอบสิ อือ มา มา เอ้ย อ่าครับ เราต้องกระโดดหยองๆไปก่อนนะครับ ข้างหน้ามีระเบิดนะครับ ปึ๊บ อ่า พอครับ เลิก เห็นนี้เลิกเลยครับ ไม่ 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 add ไม่ add family นะครับ เอ้ย ไม่ ไม่ใช่ family ดิ favorite นะครับ auto time auto T อ่า เข้าไปเลยนะครับ เอ้ย เอา เอา อะไรอีหยังเนาะ เฮ้ย อ้าว เล่นไงวะ อือหือ อือหือ งง ออกครับ ง่ายๆ ด้วยความงงของเรานะครับ แลนโบ สไปฟอล นะครับ ก็ พ่อลูกครับ มา อ่า แล้วไปแล้ว ไปแล้ว อ้าว ทำไมมาตายตั้งแต่แรกเลยวะ อ่ะ ผมนี่ออกเลยครับ ผมนี่ออกเลยครับ ยามิมัส อย่างนอ ผมนี่กดเข้าไปครับ ไอ้ โอ้ กดผิดอยู่เรื่อยเลยครับ มันต้องกดขึ้น ผมนี่ก็เมา เอา พาลูก พาลูกไปมั่วแล้ว อ่า พ่อคอหักครับ อ่ะ อ้าว ยังไม่ได้เริ่มเล่นเลย หมวกไปไหนแล้วคุณพ่อเอ้ย เบรกครับ ลง ลงไปอย่างนิ่มนวลที่สุด เอ่อ ลูกไม่ ลาก่อน เรียบร้อยครับ วิกตอรี่ครับ ผมละงงจริงๆกับด่านพวกนี้ โอ้ level impossible อ่า กดเข้าไปเลยครับ อ่า อือหือ อือหือ มันน่าจะ impossible มากเลยนะครับเนี่ย อืม พุ่งไปเลยครับ โอ้ โอ้ ไปครับ อืม ผมว่าผมไปละ ผมไปดีกว่านะครับ ด่านต่อไป Minecraft อืม เล่นไปเลยครับ มันกดจากไหนวะครับ อ๋อ เป็กบาร์นะครับ อ้าว โอ้ ทำไมมันล่วงเดทอย่างนี้ล่ะ อ่า นะครับ ก็ อ่า หยิบมา เอามาลูก หยิบมาใหม่ หยิบมาใหม่ เออ เอา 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 อ่อนเพลีย เขาจะเพลนไหม กดแขนนะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ผมละงง โว้ What the fuck Bonnie is here us อะไรไม่รู้นะครับ ผมอ่านไม่ออกครับ Play now ฟึบ นี่ครับ ตัวอะไรครับเนี่ย หยิบมาไม่รู้เลยครับ โอ้ เฮลิคอปเตอร์ โอ้ ดำทมิฬครับ ผมว่าถ้าผมเล่นต่อไปชีวิตผมก็จะดำทมิฬเหมือนกันครับงั้นผมออกดีกว่าครับ อ่านะครับ Test ไม่เอา Try it นะครับ กดเข้าไป พ่อลูกมา ไปนะครับ ไป พ่อลูกไม่ไปครับ อือหือ อือหือ โอ้ไปเร็วมาก เร็วมาก เร็วมาก ชีวิตอนาคตพ่อลูกจบแล้วครับ อ่ะ วันนี้ก็พอกันแค่นี้ก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันนะครับ บ๊ายบายครับ